สวัสดีครับกลับมากลับมากันอีกรอบหนึ่งแล้วกับตอนนี้แอบมาพักเบรกแล้วมาตะกี้ไปซื้อเครปมา อืม ช็อกโกแลต banana นะ banana choco banana choco ใช่แล้ว อืม ก็ วันนี้ซื้อของเสร็จเร็วมาก แต่คิดถึง ถึงจะบอกว่าไม่ค่อยมีอะไรซื้อก็ตามแต่ว่าถ้าเกิดเรา ส่องไปในกระเป๋านะครับแบบว่า กระเป๋า นี่ขนาดซื้ออะไรไม่มากนะแบบว่าซื้อมาเยอะขนาดนี้แล้ว แต่ก็บอกว่าแบบห้ามใจไม่ไหวนะครับแบบว่าเดินไปแล้วก็ เห็น หน้าปกยั่วยวน โอเคเราจะไม่ถ่ายว่ามันคืออะไรเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้หลายคนแถวนี้หัวใจวายไปตามตามๆกันซะก่อนนะ ก็ตอนนี้ก็มานั่งพักอยู่ตรงที่ข้างๆร้านคอสเพลย์นะครับถ้าเกิดมองหันกล้องกลับไป เห็น ก็มีคนคอสเพลย์กันเต็มไปหมดเลย ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นที่ที่ต่อไปเราจะไปบุกกันนะครับ วันนี้แสงก็อย่างที่เห็นกันว่า มี มันพระอาทิตย์แต่เหมือนพระจันทร์เลยแบบว่า เมฆเต็มไปหมดเลยแถมไม่รู้ว่าอีกเดี๋ยวฝนจะตกหรือเปล่า ก็ต้องรีบๆไปก่อน <laughs> ก็ไม่มีอะไรละเดี๋ยวก็มีกินเค้กมีเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมีขนมที่เตรียมมาในกระเป๋ามีนี่น้ำมีนู่นมีนี่ โอเคไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ